สวัสดีครับนักเรียนทุกคนก็พบกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป ห้า นะครับ เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่สองบทที่หนึ่ง ในตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีน ในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในชั่วโมงที่สองกันครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนักเรียนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยคุณครูก็อยากให้นักเรียนดูสื่อ on hand ประกอบกันไปด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยอยู่ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์หน้าที่สิบแปดครับ นักเรียนครับชาวจีนได้อพยพและย้ายถิ่นฐานมาประเทศไทยเป็นจำนวนมาก โดยอพยพเข้ามาจากซัวเถาในมณฑลกวางตุ้ง ทางตอนใต้ของจีน พูดภาษาแต้จิ๋วซึ่งเป็นภาษากลุ่มหมินหนานรองลงมาจากฮกเกี้ยนและไหหลำนะครับ การตั้งถิ่นฐานของชาวจีนเนี่ยก็มีอยู่ หลากหลาย มาจากสถานที่ต่างกันดังนี้นะครับ ชาวจีนแต้จิ๋วเป็นกลุ่มชาวจีนที่มากที่สุดจะตั้งถิ่นฐานอยู่ตามพื้นที่รอบๆแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีนแม่น้ำแม่กลองและตามภาคกลาง ได้มาที่แผ่นดินสยามตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ โดยมาจากมณฑลฝูเจี้ยนและมณฑลกวางตุ้ง ส่วนมาก จะมาทำการค้าขายทางด้านการเงิน ร้านขายข้าวและก็ยานะครับมีบางส่วนที่ทำงานให้กับภาครัฐ ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยพ่อค้าชาวจีนแต้จิ๋วจำนวนมากได้รับสิทธิพิเศษชาวจีนกลุ่มนี้จึงมีชื่อเรียกว่าจีนหลวงครับ ชาวจีนแคะเป็นกลุ่มชาวจีนที่อพยพมาจากมณฑลกวางตุ้งเป็นส่วนมาก จะอพยพมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบเก้าเลยนะครับแล้วก็มาตั้งถิ่นฐานที่แถบจังหวัดสงขลา จังหวัดภูเก็ตจังหวัดราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรีโดยส่วนมากจะชำนาญทางด้านหนังสัตว์เหมืองและการเกษตรกรรมครับ ต่อไปนะครับชาวจีนไหหลำเป็นชาวจีนที่อพยพมาจากเกาะไหหลำของจีน ชาวไหหลำเนี่ยจะมีจำนวนมากที่เกาะสมุย เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดังปรากฏให้เห็นจากศาลเจ้าจีนหลายแห่งบนเกาะสมุยและเกาะพะงันนะครับ มีหลักฐานการอพยพตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนหรือ ฟูเจียน คาดกันว่าชาวจีนฮกเกี้ยนอพยพมาในประเทศไทยเป็นชนเผ่าจีนกลุ่มแรกๆเลยนะครับ โดยชาวจีนฮกเกี้ยนเนี่ยเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนจีนกลุ่มอื่น ชาวจีนฮกเกี้ยนเชี่ยวชาญทางด้านการค้าการขายทางเรือหรือรับราชการ แล้วก็ชาวจีนกลุ่มนี้จะมีจำนวนมากในพื้นที่ภาคใต้ เป็นประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดภูเก็ต แล้วก็มีจำนวนมากในจังหวัดพังงา จังหวัดตรัง จังหวัดระนอง จังหวัดสตูล ชุมพร และจังหวัดทั่วๆไปครับ ชาวจีนกวางไส หรือชาวจีนกวางสี เป็นกลุ่มชาวจีนที่อพยพมาจากมณฑลกวางสี ส่วนใหญ่มาจากอำเภอหยง และอำเภอใกล้เคียงนะครับ ช่วงแรกอพยพมาอยู่แถบประเทศมาเลเซีย แล้วค่อยๆเดินเท้าอพยพเข้ามาสู่ประเทศไทย อาศัยอยู่มากในอำเภอเบตง จังหวัดยะลา และตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาครับ ชาวจีนฮ่อ เป็นคำที่คนไทยใช้เรียกชาวจีนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยผ่านทางประเทศพม่าและก็ประเทศลาว ชาวจีนฮ่อส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ทางภาคเหนือทั้งในเมืองและก็บนดอย หนึ่งในกลุ่มชนที่สำคัญคือ ชาวจีนฮุย ซึ่งเป็นชาวจีนที่มีลักษณะเหมือนชาวจีนฮั่นทุกอย่าง เพียงแต่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ชาวจีนฮ่อในประเทศไทยหนึ่งในสามเนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม นอกนั้นก็นับถือบรรพบุรุษครับ และกลุ่มชาวจีนสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ก็คือชาวจีนเปรานากันหรือบาบาหยาหยา เป็นกลุ่มชาวจีนที่มีเชื้อสายมาลายู แต่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม เนื่องจากในอดีตเนี่ยชาวจีนโดยเฉพาะกลุ่มฮกเกี้ยนเดินทางเข้ามาค้าขายในบริเวณดินแดนคาบสมุทรมาลายูครับ ต่อมานะครับ เราก็จะข้ามฟากมาทางฝั่งของประเทศอินเดียบ้างนะครับ ชาวอินเดียนะครับได้อพยพและย้ายถิ่นฐานมาประเทศไทยเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในกรุงเทพ ซึ่งชาวอินเดียที่ได้อพยพมาในประเทศไทยเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ก็คือ หนึ่ง นะครับ ชาวซิก มีจุดเด่นคือผู้ชายจะโพกหัว ชาวซิกเดินทางมาจากรัฐปัญจาบเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า และมีอาชีพค้าขายผ้าเป็นหลัก ครั้งแรกเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณบ้านหม้อ สมัยนั้นเรียกร้านแขก เมื่อมีการค้าเจริญขึ้นก็ขยับขยายมาสู่ย่านพาหุรัดและแถบอื่นๆในกรุงเทพ เช่น บางแค ท่าพระ คลองตัน และสุขุมวิทเป็นต้นครับ ต่อมานะครับ ชาวซิก นามทาลี เป็นนิกายหนึ่งในศาสนาซิก ซึ่งเน้นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ผู้ชายจะต้องโพกหัวสีขาวเท่านั้น ส่วนผู้หญิงห้ามแต่งหน้าทาปากหรือใช้เครื่องประดับ ชาวซิก นามทารีกลุ่มนี้ส่วนมากอาศัยอยู่ย่านสุขุมวิทและสี่แยกบ้านแขกครับ ต่อไปนะครับ เป็นชาวพราหมณ์ฮินดูที่มาจากรัฐปัญจาบ นิยมตั้งชุมชนแถบพาหุรัด สี่แยกบ้านแขก และถนนสุขุมวิท ส่วนพวกที่มาจากรัฐอุตตรประเทศเนี่ย ส่วนมากจะตั้งถิ่นฐานแถบหัวลำโพง กรุงเทพมหานครครับ และชาวอินเดีย สุดท้ายนะครับ ก็คือชาวอินเดียที่เป็นนับถือศาสนามุสลิม เชื้อสายอินเดียนะครับ มีทั้งที่เป็นชาวมุสลิมนิกายชีอะห์ และก็ชาวมุสลิมนิกายซุนนี ก็จะกระจายตัวตั้งถิ่นฐานอยู่ในชุมชนต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนมัสยิดตึกแดง ชุมชน กุฏิเจริญพาสนะครับ และชุมชนมัสยิดฮารูนเป็นต้นครับ การเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวอินเดียและชาวจีนจำนวนหนึ่งที่เดินทางเข้ามาค้าขายและแสวงโชคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็ในประเทศไทยนะครับ ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในภูมิภาคและก็ได้แต่งงานกับคนพื้นเมืองทำให้มีการถ่ายทอดวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่เราถ่ายทอดมาจากชาวจีนและก็ชาวอินเดียมีดังนี้นะครับ วัฒนธรรมที่เราถ่ายทอดมาจากอินเดียหนึ่งคือก็คือการนุ่งโจงกระเบน การกินหมาก การใส่เครื่องเทศในอาหาร และก็วรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ครับ วัฒนธรรมที่เรารับมาจากชาวจีนนะครับ ก็คือการปรุงอาหารด้วยน้ำมัน การใช้กระทะในการปรุงอาหาร และก็การดื่มชาครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องการติดต่อทางด้านการทูตของ ชาวจีนกันบ้างนะครับ ชาวจีนได้เดินทางมายังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ส่งทูตไปยังราชสำนักจีนอย่างสม่ำเสมอ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการค้าระหว่างประเทศที่เราเรียกกันว่าการค้าในระบบบรรณาการ การค้าในระบบบรรณาการก็หมายถึงการแต่งตั้งทูตพร้อมเครื่องราชบรรณาการไปถวาย จักรพรรดิจีนนะครับ ราชสำนักจีนก็จะถือว่าเข้ามาอ่อนน้อม แล้วก็ให้การรับรองกษัตริย์ของรัฐนั้นๆ แล้วก็ จะอนุญาตให้ทำมาค้าขายกับประเทศจีนได้นะครับ ไทยเนี่ยได้สร้างความสัมพันธ์กับจีนก็เพื่อผลประโยชน์ทางการค้าเท่านั้นนะครับนักเรียน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนนะครับ วันนี้ก็ได้เรียนกันเรื่องการเข้ามาของอารยธรรมจีนอินเดียและจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นชั่วโมงที่สองแล้วนะครับ ข่าวดีสำหรับใน อี พี นี้ก็คือในชั่วโมงนี้เราไม่มี การบ้านไม่มีงานให้ทำนะครับ ก็เป็นการ เรียนออนไลน์ เฉยๆนะครับ วันนี้ไม่มีงานมาให้นะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนก็คงจะได้รับความรู้ จากเรื่องนี้ไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำงานที่ค้างๆให้เสร็จ แล้วก็ ตั้งใจเรียนออนไลน์กันนะครับ ก็คงจะได้พบกันอีกไม่นานนะครับ ก็หวังว่าจะได้พบกันในเร็วๆนี้ในสถานการณ์ปกตินะครับ ในสำหรับวันนี้ก็ คงจะลานักเรียนไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ